เพื่อนเพื่อนเมื่อน,นี้พวงหาวจีพาเพื่อนไปเที่ยวเบิง้งน้นำลูกมาบนหนึ่งธรรว่าแดงเหลืองนาะ ขับส่วนมะเกียงเนีูนเาเเป็นมันรเป็นทอไปทู่มันรเออให้ได้ลาะไปพุเียงน้ำร่เเม้น่ลคเนเพื่อลงเได้เพราะว่ามันเป็นมังหินที่ว่าใหญ่ย่ำน้ำนองแห้งอันตราย ข้าวโพมสุ่งแกงล่วงกุฎเทียงเนาะจุดจุดสวยงามที่สุดนี่ต้องคนวกเขามาอินแข่งกับฟองนาอมาอินอันม้วนลายมาอินบางเคืองถ้าก,กวาบนำม,มาเนาะ เป็นก้อนหินขนาดใหญ่เนาะพี่ยูตามเรียบแถมนำ้ำเหมือนก้อนหินยักเหมือนว่าก้นกอนหินยกัก <c oughs> จากนามอนมาเปะขึ้นมังหินเนาะกดเขียว <c oughs> โอ้มังหินใหญ่ <c oughs> ใหญ่้น <c oughs> <c oughs> เพื่อนๆกำลังขึ้นมาเนาะขึ้นเลยหักลำบากหน่อยหนึ่งเนาะรุ่ห้องแกงล่วงครับแกงล่วงเป็นแกงของแม่น้ำเล็อยู่บ้านปนเทียงเนาะเขึ้นกับเทศินยูบานปนเทียงเมืองกระสีแฝกเวียงจันทร์ซอปปลาเนาะอันนั้เป็นเพื่อนทุกวันนะสวยงามไยเนาะ Legenda por คนคนตนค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 นนคนตนคตันคนคนค